กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA X นะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ วันที่ 1 ก็เข้ามาแล้วนะคะ เรียบร้อยเป็นรถ Koenigsegg นั่นเองนะคะ ภายใน กระดานเนี่ยนะคะก็จะมีของต่างๆมากมายเนาะ อย่างเช่นกระทงกระทะนะคะ แล้วก็เป็นหัวแดงนะคะ แล้วก็ กระทะใช่ไหมนะคะ เป็นหัวแดงเนาะนะคะ มีปืนเวกเตอร์ มี กอซ่านะคะ แล้วก็ชุดแดงเนาะนะคะ จริงๆมันมีชุดแดง 3 ชุดนะคะ ถ้าเราไปดูในที่แรกเนาะนะคะ แต่เราไม่สนใจของพวกนั้นนะคะ เราสนใจนี่นะคะ รถคันนี้นั่นเองนะคะ ใจเนี่ยอยากจะได้เรนโบว์มากๆนะคะ แต่รู้สึกว่างบไม่ถึงนะคะ ก็เป็นคันสีดำแล้วกันนะคะ เราจะได้ดาเซียสีดำเนาะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ข้างในเนาะนะคะ ก็สามารถเอาเหรียญไปแลกได้นะคะ เหรียญเอามาจากไหนก็ขั้น 1 ขั้น 2 นะคะ จะ มีเหรียญให้รับนะคะ เป็น 3 กับ 9 เนาะนะคะ ก็อัตราการ drop นะคะ ก็เรามาดูกันก่อนนะคะ ขั้นที่1เนี่ยใช้เร่งความเร็วก็คือ 60 นะคะ ขั้นเริ่มต้น 60 ขั้นที่ 1 60 เนาะ ขั้นที่2เนี่ยก็จะเป็น 180 นะคะ ขั้นที่3เนี่ย500 ขั้นที่4 1,000 นะคะ แล้วก็ขั้นที่5 2,500 นะคะ ขั้นที่6เนี่ยจะเป็น 5,800 นะคะ ก็แพงนะคะ ขั้นที่ 7 ก็จะเป็น 7,200 UC นั่นเองนะคะ อัตราการ drop ก็ตามที่เห็นเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกก็ <laughs> ไม่ได้นะคะอ่ะ ไปนะคะอ่ะบวก2โอเคอยู่นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะกดเลยนะคะ ไม่ติดนะคะ 500 ที่เสียไปเปล่าๆไปอีกสักครั้ง เนี่ยนะคะคือสิ่งที่เราตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะ กดไม่ติดไม่เป็นอะไรนะคะ นะคะขั้นที่มันเป็น 500 เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ เราพอรับได้เนาะนะคะ ขั้นต่อไปนะคะเป็นขั้นที่4นะคะ ก็จะใช้ทั้งหมด 1,000 UC ในการเร่งความเร็วเนาะนะคะ ล้มเหลวนะคะ ยังโอเคอยู่นะคะ ถ้ามัน 1,000 แล้วมันไม่ติดอะนะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ บวก2บวก1เนาะนะคะ ก็ขั้นที่5นะคะ 2,500 ไม่ติดนะคะ ครั้งที่2 2,500 ครั้งที่2แล้วนะคะ พอถ้าบวก2คือจบ ไม่บวก2นะคะ ไปต่อค่ะ โอเคนะคะ ขั้นเนี้ยเป็นความลำบากใจของเรามากๆนะคะ เป็นความลำบากใจมากนะคะ ว่ากด1ครั้งก็คือ 5,800 ใช่ไหม ตีเป็นเงินกลมๆก็ 2,000 บาทนะคะ 2,000 บาทเนี่ยกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้เราบอกเลยว่า คิดหนักนะคะ คิดหนักเนาะนะคะ ก็ โอเคนะคะ เราก็ไปทำการเติมเพิ่มมาแล้วนะคะก็ ตอนแรกเนี่ยเรากดนะคะแล้วเราลืมอัดเนาะนะคะกดไปแล้วมันไม่ติดนะคะอ่ะนะคะเราก็จะกดให้ดูอีกครั้ง อึ๊บ ไม่ติดนะคะ อีกสักครั้ง โอเค นะคะโอเคพอแล้วนะคะขั้นต่อไปเราไม่เอาแล้วนะคะเราเลือกที่จะรับเลยนะคะเลือกที่จะรับเลยนะคะเพราะว่า 7,200 UC คือเราไม่ไหวจริงๆนะคะก็ตีก็คือเกือบ 4,000 นะคะกด1ครั้งเนาะนะคะก็โอเคนะคะเราก็มาแลกรถกันดีกว่านะคะสิ่งที่เราอยากได้ก็คือซีดานนะคะสีดำนั่นเองนะคะซีดานสีดำนะคะก็ กดรับไปเลยนะคะรับเลยปุ๊บโอเคได้มาแล้วนะคะ ก็เจ็บอยู่นะคะ หมดไปเยอะนะคะเยอะอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ภายในเกมนะคะมันจะมีรูปร่างเป็นยังไงเนาะจะเท่ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะอ่ะนะคะไปดูเลย โอเคนะคะภายในเกมก็จะประมาณนี้บอกเลยว่าเท่มากๆนะคะเท่มากๆเราแบบชอบมากนะคะเท่ที่สุดนะคะในบรรดารถที่มีแล้วนะคะ โอเคนะคะก็จะประมาณนี้เนาะนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงนะคะว่าเสียงมันจะขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะเสียงก็ เนี่ย รถแข่งเนาะมันก็จะสไตล์รถแบบรถแข่งนะคะสไตล์รถแข่งเนาะก็เสียงก็เพราะมากนะคะบอกเลยนี่ค่ะก็นี่ก็จะเป็นรูปร่างของรถนะคะก็ สวยงามนะคะตามท้องเรื่องแล้วว่าสีดำสวยนะคะเพราะว่ามันดำไปหมดเลยเนาะแต่ว่าสีขาวเนี่ยเราสองจิตสองใจว่าสีดำหรือสีขาวดีแต่ว่าตอนแรกอะนะคะที่เห็นสปอยออกมานะคะเราชอบสีขาวนะคะแต่พอไปรถจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบสีดำมากนะคะภายในก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้เลยนะคะบอกเลยว่าเท่ที่สุดนะคะก็รายละเอียดเก็บได้ครบดีนะคะก็ประมาณนี้เนาะนะคะสำหรับตัวรถนะคะที่อยู่ภายในเกมนะคะตัวรถ KOENIGSEGG นะคะซีดานเนาะนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะถ้ามีโอกาสก็จะมาสุ่มอีกคันหนึ่งนะคะที่เป็น ในส่วนของคูเป้นะคะก็เป็น2ที่นั่งเนาะนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยนะคะ ขอทำงานเก็บเงินก่อนนะคะก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็สวัสดีค่ะ